พวน้อยได้บอลมาบางจังหวะนี้จะเติมแม่เปิดขวาติดบังครับ1-2หลุดมาจังหวะนี้นครผือคลองบอลพวน้อยฉกมาครับ เติมจังหวะเก็บบอลล็อกพลิกมาพวน้อย เติมบอลเรียบมา ในเขตของทางด้านนครผือครับลึกขึ้นหน้ามาจังหวะเบียดติดบังมาเหมือนกันนครผือสกัดด้วยขวาครับอ้าวคืนบอลหน้ามามีแม่ จังหวะจะจ่ายไม่ทันครับพวน้อยแย่งคืนมาได้ แล้วก็ต่อบอลทันทีครับ เปิดขวาเติมกลางมาเกี่ยวบอลไม่ติดแต่ก็ตามจังหวะมายังเป็นผู้เล่นของพวน้อยครับเก็บบอลได้ ได้ขึ้นหน้ามา จะเติมก็เคลียร์จังหวะนี้ทิ้งออกเส้นข้างครับนครผือ เป็นพวน้อยที่ทุ่ม มาจังหวะนี้เปิดมาครับพวน้อย ติดผู้เล่นของนครผือครับ บางจังหวะกันเอาไว้ได้ยังเป็นจังหวะโชคมาแน่ไม่ทันครับ ยังคู่ขี้สูสีเป็นจังหวะรุกของทางด้านพวน้อยแต่ก็ยัง ทำประตูทำสกอร์ไม่ได้ประชาชนชายครับ ความพร้อมของทีมพงศิลป์กับพวันสองทีมชุดบี บอลข้ามฟากมาจังหวะนี้ พาบอลคลองจังหวะเลื้อยบอลครับของทางด้านพวน้อยนครผือจะเกี่ยวไม่ถึงครับพวน้อยให้บอลข้ามกลับมาในฝั่งของนครผืออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เปิดซ้ายเติม บอลเข้ากลางเก็บจังหวะนี้ เติมขวาครับ แม่ <laughs> มุมธงครับมุมธง เก็บเล่นได้ครับทางด้านพวน้อย นครผือบางมาพวน้อยจ่ายหมุนขึ้นมาครั้งหนึ่งแต่บอลซ้ายเบียดมานครผือเคลียร์จังหวะนี้โด่งทิ้งออกมา แล้วก็เป็นจังหวะหนุนบอลมาของพวน้อยครับ ไม่ตรงครับ ยาวออกหลังไป เปิดเล่นขึ้นมาจากเขตประตูของนครผือแต่ก็ยังไม่ผ่านครับทางด้านพวน้อย บางจังหวะบอล เติมบอลโดงแม่ทะลุช่องมานครผือเกี่ยวจังหวะนี้คืนหลังมา เป็นบอลเก็บของนครผือจ่ายให้จังหวะนี้ครับ เบียดลึกมาจังหวะบอลแม่จะเติมนครผือป้ายจังหวะนี้กระชากบอล มีโอกาสครับบอลหน้าเบียดติดมาทางด้านกระชากบอลมานครผือไหลจังหวะนี้ ไม่ทันครับ แนวรับของทางด้านของเก็บบอลลงเล่นเอาบอลฉลับครับไหลมา เล่นเร็วครับพวน้อยทิ้งบอลขึ้นหน้ามา จังหวะนี้โด่งโขกหนุนมาครับนครผือ ให้จังหวะนี้ก็ไม่มีเพื่อนครับ ของบอลไปครั้งหนึ่ง ได้ติดมา เก็บให้มาเติมแทงบอลยาวมาก็ยังไม่ผ่านนครผือครับ เติมบอลมาอีกครั้งหนึ่ง คิดจังหวะขึ้นบอลหน้ามาโอ้ยแนวรับของนครผือยังบังได้ครับ จังหวะถ่อบอลมานครผือริมเส้นพวน้อยตัดสินใจเคลียร์ออกเส้นข้างครับเล่นขึ้นมาใหม่ครับ จากเขตประตูของพวน้อย พวน้อยป้ายตามช่องครับเอานครผือสวนจังหวะนี้ตูมใหญ่คืนมาเหมือนกัน ลึกครับจังหวะจะขึ้นตามบอลนี่ไม่ทันละครับพวน้อยบอลแต่หนึ่งสองเอาลงล็อกมาโอ้ยจังหวะนี้ ตั้งเล่นมาใหม่ตั้งเล่นมาใหม่ครับเกมอยู่ในครึ่งแรก เวลามีโอกาสมีทั้งสองทีมครับ เกี่ยวไม่ติดเอาได้ครับแถวสองนครผือ ทางจังหวะนี้เคลียร์ออกเส้นข้างมา นี่ทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนเป็นสตาฟใหญ่ข้างสนาม ส่วนทางด้านนครผือนี่มีดาบผิว ผู้ช่วยสมยง เก็บบอลลงเล่นจังหวะนี้เอาได้บอลมาครับแม่ เกี่ยวไม่ติดครับ เป็นจังหวะสวนมา ขึ้นบอลหน้ามาครับคอไปคอไปแล้วก็คอไปเข้าบอลกลางจังหวะนี้ ยังไม่มีประตูครับทั้งสองทีม เติมจังหวะนี้มาก็งัดเติมมาหนุนมาอีกครั้งหนึ่งครับ ทางด้านพวน้อย นครผือพวน้อยแทงจังหวะนี้ จังหวะบอลครับ วันนี้ฟ้าเปิดนะครับอากาศดี ให้มาจังหวะนี้ แต่บอลคืน แต่หนึ่งสองกระชากจังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านเหมือนกันครับดักทางเอาไว้ได้ผู้เล่นของนครผือ พวน้อยโฉบแย่งมาได้เปิดจังหวะนี้ เบาครับ ออกหลังไปครับ อดิเทพบอกว่าถ้าชนะให้500สำหรับเสื้อสีส้มชุดสีส้ม และก็เสียแดงให้เป็นลูกให้เป็นประตูประตูละ200 ส่วนคุณนายทัพทิมนี่เพราะว่าเข็ดแล้วตั้งแต่เมื่อวาน ประตูละ200จ่ายไป 2,000 ครับ ฟรีคิก เปิดจังหวะนี้มาบังทันครับแนวรับของนครผือพร้อมจังหวะบอลมา มีจังหวะเปิดบอลมากระติดครับ ทางด้านพวรน้อย ขึ้นจังหวะตามบอลมา ก็เกิดขึ้นได้ ตามบอลมาเคลียร์จังหวะนี้ครับเอาตามมาแล้วครับนครผือหนุนบอลโด่งทิ้งกลางมาพวรน้อยเก็บบอลสวนคืน ผ่านฝากมาจังหวะนี้เป็นบอลเก็บเล่นของพวรน้อยครับ และก็ ล้ำหน้าเรียบร้อยครับ เด้อ ตู่มาทำมีเงินยาวบัดไปสอดไว้ที่ ต่างจังหวะ แต่เจ้าแม่บางทันก็เอาหนุนไปครั้งหนึ่งครับนครผือ เปิดบอลโดมาไปจังหวะนี้แล้วก็เบียดบอลมากันในรับของทางด้านพวรน้อย แถว2แถว3ยังเป็นบอลเก็บเล่นของนครผือครับพวรน้อยสวนคืนมาเอาพลิกจังหวะนี้ คลองไปที่ผู้เล่นหมายเลข12เติมเข้าบอลกลางไปเห็นจังหวะนี้กับแนวรับของนครผือ สำลิดบุญชมครับ นี่ยืนหลัง สำลิดนี่เป็นน้องสาวของผู้ช่วยสมยง ไหลบอลหน้ามาจังหวะนี้ก็ออกครับ เปิดเล่นใหม่ครับ เติมบอลมาก็ยังติดครับ เป็นจังหวะ หนุนเกมมาของทางด้านพวรน้อย ทิ้งบอลโด่งเบียดเข้าหน้ามาเปิดบอลเล่ตั้งจังหวะนี้โด่งมา บางจังหวะ ทิ้งออกมาได้ครับ หมายเลข13ครับ
ทีหลังต้องแนะนำให้คุณหมอไปฝึกวันที่ 20ไม่เดี๋ยวนี้ก็ตัดใหม่แล้วเพราะว่างบประมาณ
แต่อยู่ในช่วงเบรกเกมครับมีผู้เล่นของนครผือเสื้อสีเหลือง
ทยอยรู้เรื่องนะที่ว่าเงินนะไม่ตอบสนองคอยดูเลย แต่ว่าถ้าเป็นเหมือนที่ผมเข้าใจเงินจะไม่
เกมเริ่มเลยนะครับเป็นบอลทุ่ม ของทางด้านพวรน้อยเปิดมาก็ติดทางด้านนครผือครับพวรน้อยข้อบอล เอ็มจังหวะนี้ติดกำแพงผู้เล่นนครผือให้บอลมาอีกครั้งหนึ่งครับพวรน้อย นครผือเอาคล้องบอลมาได้เปิดจังหวะนี้บอลออกครับ
นั่นแหละผมว่านะ
ตัวต่อไปความพร้อมนะครับเตรียมรอเลยนะครับเตรียมรอเลยประชาชนทั่วไป พงศิลป์กับพวรสองทีมชุดบี เป็นคู่ที่4เลย เปิดให้มาตรงนี้ก็ติดกับป้ายบอลเติมมาพวน้อยนครผือบัง เปียจังหวะนี้มาเอาพวน้อยเก็บบอลเล่นมาได้ครับ ลองหนึ่งแต่พลิกจังหวะที่จะไปเบียดติดมาเหมือนกันนครผือ ถือว่าทำหน้าที่ได้สุดยอดนะครับในครึ่งเวลาแรกพักก่อนครับพักก่อน ทุ่มขึ้นบอลหน้ามา ติดทางด้านนครผือพวรน้อย ไหลบอลมาจังหวะนี้จ่ายบอลเรียบแต่1-2กระชากบอลหน้ามาห่างเท้าครับติดผู้เล่นนครผือบังมาตามจังหวะได้ครั้งหนึ่งครับพวรน้อย ล็อกหนึ่งล็อกสองแต่ ส่งเติมจังหวะนี้ก็ไม่ผ่านครับนครผือบังมาได้ครั้งหนึ่ง หนุนขึ้นบอลหน้ามาชิดจังหวะเปิดบอลขวาโค้งมา โอ้ยจังหวะนี้ครับฟ้าไม่ติดครับ เป็นประตูครับนี่ในครึ่งเวลาหลังครับทางด้านพวรน้อย ขึ้นนำและ1-0อ้าวเพิ่งเริ่มในครึ่งหลังครับเวลามีโอกาสมีทั้งสองทีมใจให้ทีมนครผือ200อยู่ที่ผมนะครับ ฟรีคิกของนครผือครับ10-01นี่ไม่ได้ห่างครับเปิดมาจังหวะนี้เอ้าเปลี่ยนมาโอ้ยเป็นจังหวะ เปล่าครับเป็นผู้รักษาประตู ก็มีลุ้นครับมีลุ้น ถือว่าธีรศักดิ์นะครับเรียนเชิญนะครับมาเป็นกำลังใจกันนักกีฬานะครับท่านเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ1-0ครับกับเกมในครึ่งเวลาหลัง บอลทุ่ม ของทางด้านนครผือไม่คล้องเจ้านี้ก็ไม่ทันครับ ดูของพวน้อย เปิดจังหวะนี้เปิดชิดบอลมา บางจังหวะนี้เกี่ยวไม่ติดครับเอาคืนบอลมาครับไหลจังหวะบอลมาขึ้นหน้ามาของทางด้านพวน้อยอีกครั้งหนึ่ง แต่ที่ริมเส้น ไม่ทันครับ เป็นสัญญาณธงซะก่อน ตัดเลยขึ้นได้ไหมครับ เชิญครับนกหวีดมาเปิดจังหวะนี้ให้จังหวะบอลหนุนมาครั้งหนึ่งครับ ไม่ทันครับ ทุ่มขึ้นบอลหน้ามา ติดบังครับแต่1-2มานครผือเกี่ยวจังหวัดเอาโดนแย่งมาครับขวาจังหวะนี้เติมบอลหน้ามา จังหวะนี้เข้าซ้ายครับ ยังไม่ตรง นี่คือเกมในครึ่งหลังครับมีละ1ประตู เป็นแรงใจให้กับทีมเสื้อสีเหลืองนครผือจากหมู่เก้า เปิดเข้าบอลกลางมาติดทางด้านพวน้อยครับ ไปบอลข้ามมา แล้วก็พลิกจังหวะนี้หลุดบอลได้ครับพวน้อยแต่เองเก็บเองครับ สปีดบอลไหลเข้ากลางมานครผือบางซ้ายจังหวะนี้เคลียร์ทิ้งออกเส้นข้างมาครับ เป็นบอลทุ่มมาเก็บบอลมาของทางด้านพวน้อย ต่อตามช่องมาเติมมาครั้งหนึ่งครับพวน้อยเอาเก็บกลางมาได้จังหวะนี้จะเติมห่างเท้าครับมีผู้เล่นแนวรับของนครผือบังมาเหมือนกัน จังหวะให้มาครับนครผือได้บอลมองแล้วล็อกเองไปเองครับ ตีปาแล้วครับจังหวะเคาะบอลแต่ จังหวะนี้ให้บอลห่างเท้าครับ แถวสองเก็บเล่นมาได้ครั้งหนึ่งเปิดจังหวะนี้ ยังได้ครับบอลกลาง บอลกลางของทางด้านนครผือไหลจังหวะนี้ พลิก1-2คล้องเป็นบอลเปิดห่างเท้าครับ ทางด้านพวน้อยฉกคืนมาได้ และก็เคาะมาจังหวะนี้เปิดครับ นี่คือเกมในครึ่งเวลาหลังครับไปชายพงศิลป์กับพวร2ทีมชุด A ครับ ไอทีมชุด B ขออภัย หลายจังหวะนี้แทงบอลกลางมาทางด้านพวน้อยแต่1-2เก็บจะเติมบางติดมาหลุดมาพวน้อยได้บอลเติม ไม่ตรงครับ เกมในครึ่งเวลาหลัง
นี่ตัวพันขา
ช่วงเช้านะครับประเภทฟุตบอลเยาวชน2คู่ก็ ขอบพระคุณท่านกฤษณะนะครับเติมจังหวะนี้แหม ผ่านบนเหลี่ยมนอกครับฉลับออกมาอีกครั้งหนึ่งดาบสองพลิกมายังไม่มีจังหวะเติมครับ เอาได้ครับจังหวะบังบอลมาของทางด้านนครผือ เบียดหน้าของทางด้านพวน้อย ขอมาพวน้อยจังหวะเติมขวาครับ เอ้า ยังติดครับหนุนมาอีกครั้งหนึ่ง และก็เข้ามือครับผู้รักษาประตู เปิดบอลมาอีกครั้งหนึ่งครับคลองบอลมาทางด้านนครผือ ภาวน้อยเติมซ้ายมานครผือได้บอลเปิดขึ้นบอลหน้าออกครับ เป็นทุ่มของทางด้านพวน้อย ทุ่มครับ ทุ่มขึ้นหน้า สกัดขวาเติมขวามาเหมือนกันขวาของทางด้านนครผือแม่ขวาโด่งขึ้นหน้ามาของทางด้านพวน้อย นครผือบังขวามาเหมือนกันแม่ถนัดขวาครับโดยรวมไหลบอลจังหวะนี้มาแต่ 1-2 ยังเป็นเกมรุกของพวน้อยแม่ไม่ทันครับ ตำรวจตัดสินครับ บอลทุ่มแห่บังมาแม่เบียดริมเส้นครับคลองจังหวะบอลของทางด้านพวน้อย นครผือเก็บบอลตามช่องจะส่งให้เพื่อนแม่โดนบังมาครับพวน้อยได้บอลคืนหลัง ไหลจังหวะนี้มา ยังเป็นจังหวะเปิดนครผือ ไม่ทันครับ จังหวะไหลมาอีกครั้งหนึ่งพวน้อยคลองพวน้อย ส่งสั้นๆครับแล้วก็คล้องจังหวะนี้ป้ายบอลขวามานครผือเติมขวาบอลฉลับมีพวน้อยครับ ก็เปลี่ยนบอลขึ้นหน้าแล้วก็เก็บบอลเล่นมาได้ เปิดขวาเข้าในครับ นครผือบังคืน เก็บจังหวะนี้มาครับนครผือแม่จ่ายให้จังหวะนี้ยังได้ครับบอลมาที่ เส้นกึ่งกลางสนามแม่แทงจังหวะนี้กับเบาครับติดแนวรับของทางด้านพวน้อย เก็บบอลคืน จังหวะนี้ครับเอายังไม่ออกยังทันยังไม่ออกยังทันยังได้ครับพวน้อย แต่จังหวะนี้เปิดมาแถวสองพวน้อย จะเติมก็ไม่ทันครับนครผือบังบอลมาได้เปิดบอลสั้นติดพวน้อยเติมขวามา อัธพุทธศิลป์ครับหมายเลข6ของนคร และก็ ส่งหมายเลข14ลงไป ทางด้านพวน้อย เปลี่ยน2นะครับ เชิญครับ ในช่วงการเปลี่ยนตัวนะครับเกมจะเปิดต่อได้ต้องเมื่อการเปลี่ยนตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับอีกอย่างหนึ่งคนที่เปลี่ยนเข้าออกต้องเร็วนะครับ เกมจะได้ต่อเนื่อง เปิดให้มาจังหวะนี้งัดบอลโด่งมาครับนครผือมีจังหวะเก็บบอลพลิกมาจังหวะนี้เบียดติดมาเหมือนกันครับทางด้านพวน้อย นครผือตามจังหวะนี้มาทันครับยังไม่ออกครับ เปิดจังหวะชิดบอลมาแนวรับพวน้อย จังหวะบางบอลมาครับนครผือดันเกมสูงนะก็เบียดมาเหมือนกัน แนวรับของทางด้านพวน้อยนครผือจังหวะนี้แต่บอลขึ้นหน้ามาพลิกจังหวะจะให้บอลพวน้อยบางบอลมาเนี่ยเคลียร์จังหวะนี้ทิ้งออกมาของนครผือครับ เปิดบอลโดมา ไม่ทันครับออกหลังครับเป็นบอลตั้งเล่นขึ้นไปครับ 2-0 นะครับ 2-0 นี่คือทางด้านชุดสีส้มพวน้อยนำ เปิดมาจังหวะนี้ เติมบอลเป็นบอลต่อเกี่ยวไม่ติดครับนครผือหลุดมาเข้าเท้าของพวน้อยคลองจังหวะนี้มานครผือบังคืนพวน้อยไหลบอลริมเส้นครับ ตั้งได้ครับเป็นบอลเก็บเล่นมาของพวน้อย บังมานครผือพวน้อยได้บอลจ่ายให้ตามช่องแต่จังหวะบอลมองแล้วครับไหลมาแล้วก็เติมจังหวะนี้ติดกำแพงผู้เล่นนครผือ บังเอาไว้ได้ จังหวะพลิกมาครั้งหนึ่งครับพวน้อยจ่ายจังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านครับ ลูกตั้งเตะที่มุมธงของพวน้อย เปิดบอลมาเป็นจังหวะเก็บเล่นของทางด้านพวน้อยจะให้จังหวะนี้ติดบังเหมือนกัน นครผือบังบอลมาได้ครับ ให้บอลไหลตามช่องมา ไม่ทันครับโดนเบียดจังหวะเก็บบอลมาของทางด้านพวน้อยกระชอกคืนมาเข้าเท้าผู้เล่นนครผืออีกครั้งหนึ่งครับ และก็หลุดบอลข้ามฟากมาได้ให้จังหวะนี้ห่างเท้าครับ โดนสวนคืน คืนใหม่เริ่มใหม่ครับนครผือเปิดงัดบอลโดมา ออกครับ ลองจังหวะนี้มาเติมกลางมาครับทางด้านพวน้อย <laughs> ต่อครับเป็นจังหวะที่เปลี่ยนทีมของพวน้อยไหลบอลมาหลุด 1-2 ลึกครับ ติดทางด้าน ผู้รักษาประตูนครผือทิ้งมาพวน้อยเปิดเติมบอลโด่งจังหวะนี้เต็มเท้าครับ แล้วก็เข้าซ้าย ตั้งบอลกลางมาเกี่ยว 1-2 พลิกมาจะเติมติดนครผือบางบอลคืนมาได้พวน้อยหนุนมาอีกครั้งหนึ่ง แต่1-2แม่พยายามจะพาบอลขึ้นเป็นฟาวล์ครับ ผู้เล่นพวน้อยตั้งเตะฟรีคิกขึ้นไปของนครผือ เป็นจังหวะชิงบอลครับ บางมาเหมือนกันทางด้านนครผือเปิดให้จังหวะเอาข้ามฟากมานะครับ แล้วก็ไหลยาวมาถึงปราการหลังของทุ่มของนครผือครับ แต่1-2ครับพวน้อยเกี่ยวไม่ติดนครผือได้บอลครับเปิดให้มา ติดผู้เล่นของพวน้อยเข้าซ้ายเติมมาอีกครั้งครับ แม่นครผือ หลุดครับ จังหวะบอลของพวน้อย ผู้ตัดสินที่4ชูป้ายทด2นาทีท้ายครับ ท้ายเกมในครึ่งเวลาหลัง2นาทีครับ เปิดบอลลงเล่นจังหวะบางบอลมาของนครผือพวน้อย นี่ตามจังหวะเก็บบอลมาครับไหลขึ้นบอลหน้ามาพลิก1-2ยังติดเหมือนกันนครผือบางมาพวน้อย ไหลขึ้นบอลหน้ามาอีกครั้งหนึ่งครับ และก็เป็นจังหวะกันของนครผือครับ ทุ่มขึ้นหน้ามา บางพงศิลป์พวร2ทีมชุดบี และจากนั้น3คู่ท้าย เปิดมาจังหวะนี้เก็บบอลมาไม่ทันครับไม่มีจังหวะ เปิด คอนเนอร์ให้มาจังหวะนี้เข้าขวาครับแถว2แถว3ยังเป็นบอลของทางด้านพวน้อย ดันเกมสูงมาคอนจังหวะนี้เติมขวาครับ แต่ในช่วงทดก็เป็นอีกหนึ่งประตูครับและก็มากับเสียงนกหวีดยาวในท้ายเกมครับ เสียงปรบมือครับพี่น้องนักกีฬาทั้งสองทีมนี่ทำหน้าที่ได้เยี่ยมแหละครับตอน มีท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรตินะครับมานั่งชม เป็นแรงใจให้กับพวกเรา เยอะเลยนะครับนี่ท่านนายกธีรศักดิ์นะครับนี่ท่านเดินทางมาจากสังขะ มาชม นะครับท่านปลัดทวีรักษาปลัดองค์การมหาชนบล เมืองหลวงก็มาปรบมือครับปรบมือ ทีมนคร